การที่จะให้เบอร์ดีนะคะในมาตรฐานของเพจรหัสชีวิตของครูเปรมี่แล้วนะคะ มันจะต้องมี การเรียงร้อย เลข ที่ดีทุกตัว จากคำถามที่บอกว่าเออใช้ตัวเลขลงท้ายอะไรดีคะครูเปรมี่ใช้ตัวเลขขึ้นต้นอะไรดีคะใช้ตัวเลขไหนบ้าง มันไม่ตายตัวนะคะเพราะว่า สิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือหนึ่งละอาชีพของคุณในรายละเอียดหน้าที่รับผิดชอบของคุณคืออาชีพอะไรตัวเลข มันจะต่างกันค่ะอาชีพต่างกันรายละเอียดของการรับผิดชอบหน้าที่การงานต่างกันตัวเลขก็ต่างกัน วันเกิดของคุณวันอะไรนะคะแล้วก็เลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้างเพื่อจะได้ตัวเลขที่เป็นเบอร์มือถือเนี่ย มาลดล้างพลังของตัวเลขเสียหรือว่าส่งเสริมกันได้ นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าผลรวมมันต้องได้ด้วยนะคะคุณเรมี่จะไม่ได้คิดใช้ตำราเหมือนใครนะคะเพราะต้องการที่จะได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่แท้จริงตามมาตรฐานของเราเองนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่า กรณีที่มันจะมาออกมาเป็นทั้งหมดแปดคู่มันจะสลับที่ไม่ได้เลย และก็เวลาที่เราไปดูหน้างานการที่เราจะได้เบอร์ สิ่งที่เราบอกไปตัวเลขแบบนี้แบบนี้มันไม่สามารถที่จะตรงออกมาโป๊เชโป๊เชแบบนั้นเลยดังนั้นต้องใช้หลักการและความสามารถค่อนข้างที่จะมีใช้ประสบการณ์ค่อนข้างสูงในการที่จะจัดร้อยเรียงเบอร์มาให้ นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าตัวเลขดีแค่คู่เดียวสองคู่ในเบอร์ไม่ใช่ว่าเบอร์นั้นดีสำหรับครูเปรมี่ สำหรับเพจรหัสชีวิตอย่างเช่นบางทีครูเปรมี่อาจจะบอกว่า เออคุณไปใช้เลขสองแปดดีนะสมมุติ ไปใช้เลขสองแปดดีนะนะคะใช้ตัวเลขนี้เราทำให้คุณปิดประตูจนได้สามารถที่จะมีเงินไหลเข้ามา เยอะได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณร้อยเรียงผิดล่ะ จากเงินที่ไหลเข้าเยอะกลับกลายเป็นหนี้สินที่เยอะแยะได้เช่นกัน กลายเป็นคนที่เจ้าชู้ได้เช่นกัน โอเคเนาะนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเบอร์ดีไม่ใช่ว่าเอาตัวเลขดีมาเรียงกันแล้วถือว่าเป็นเบอร์ดี มันคล้ายๆกับการที่ตัดเสื้อ บางทีเสื้อตัวใหญ่ก็ใส่ไม่สวยไม่ได้ส่งเสริมให้ดูดีสง่าคนอื่นเขาใส่ดูดีแต่เราอาจจะใส่ไม่ดูดีก็ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของคนที่ใช้เบอร์แล้วหนึ่งเบอร์ไม่สามารถใช้ได้ทุกคน โอเคนะคะแล้วที่สำคัญเบอร์มือถือมันเหมือนกับเครื่องยนต์ที่จะพาเราเนี่ย ไปสู่เป้าหมายชีวิตที่ย่นย่อระยะเวลาได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นเบอร์เสียก็เร็วเช่นกันเพราะมีพลังงาน vibration ที่ค่อนข้างแรง จากความถี่ของเบอร์มือถือแต่ถ้าเกิดว่าดีก็พาให้เราประสบความสำเร็จเร็วเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องบอกว่าเมื่อเราคือมนุษย์ ที่สามารถส่งพลังความคิดความรู้สึกซึ่งเป็น vibration ของตัวคุณเองได้ ไม่มีอะไรที่จะสามารถทำงานหรือทำให้คุณมีอนาคตแทนคุณได้โดยที่ไม่คือเอาพูดง่ายๆถ้าตราบใดที่ไม่มีอะไรคิดแทนหรือรู้สึกแทนคุณได้ก็ไม่สามารถที่จะมีอะไร ทำให้คุณการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกอย่างคนที่ขับเคลื่อนคือคุณเอง เบอร์เป็นเพียงแค่ส่วนนอกในการส่งเสริมโอเคเนาะนะคะดังนั้นอยากจะได้ผลสัมฤทธิ์ที่ยอดเยี่ยม นะคะจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะดูแลความคิดความรู้สึกของคุณได้ใครก็ตามที่มาเปลี่ยนเบอร์ที่เพจรหัสชีวิตครูเปรมี่จะให้คีย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องสัจธรรมความจริงด้วย ไม่ได้การันตีว่าใช้ เบอร์จากเพจรหัสชีวิตแล้วจะต้องดีทุกคนไม่ใช่ นั่นคือถ้าใครก็ตามที่ใช้เบอร์ดีแต่เขาเป็นคนที่คิดความรู้สึกต่อต้านไม่ว่าคุณไปใช้ที่ไหนมันก็ไม่ดีหมดแหละคุณต้องรู้สองเรื่องนี้เพื่อให้ชีวิต ได้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมเพราะเพจรหัสชีวิต ครูเปมี่แล้วเนี่ย จุดประสงค์ของเราคือต้องการที่จะให้คุณได้ใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ประสบความสำเร็จย่นย่อระยะเวลา สามารถย่นย่อระยะเวลาความสุขความสำเร็จ มั่นคงมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว นะคะดังนั้นถ้าเกิดใครก็ตามที่ ยังมีคำถามลักษณะนี้นะคะก็คงจะได้คำตอบทุกคนและถ้าใครสนใจอยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะพักทักมา ที่เพจรหัสชีวิตครูเปรมี่นะคะหรือว่าทักไปที่ ไลน์ แอด อยู่ใต้ลิงก์ได้เลย นะคะขอบคุณทุกๆคำถามขอบคุณทุกคนที่ตัดสินใจให้ตัวเองที่จะเปลี่ยนชีวิตอย่างแท้จริงยินดีกับคุณและครอบครัวของคุณ ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ